หลังพระเต้ยพงศกรได้เข้าพิธีอุปสมบทพร้อมน้องชายพระตังธนาถเมื่อวันเสาร์ที่ 20 มกราที่ผ่านมาณวัดบวรนิเวศวิหาร ได้รับฉายาทางธรรมว่า ชุติงกโร แปลว่าผู้สร้างความเจริญและชื่อเสียง โดยมีกำหนดศึกษาพระธรรม 15 วัน เช้าวันนี้เพื่อนในวงการบันเทิงอย่างเกรทวรินทร ไผ่พาทิศก็ได้ตื่นเช้ามาเป็นเด็กวัดเดินตามพระเต้ยออกบิณฑบาตรวมถึงสาวน้ำตาลพิจักขณา อายกมลเนตรที่เดินทางมาร่วมทำบุญด้วยเช่นกัน เรียกว่าอิ่มใจไปตามๆกันค่ะ